สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็ จะพาเพื่อนๆมาเดินชมสวนของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ตอนนี้ พระอาทิตย์ก็ ใกล้จะรับทิวไม้แล้วนะคะ พามาดูธรรมชาตินะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้หมอกก็เริ่มลงบางๆอีกแล้วนะคะ อันนี้สวนที่บ้านไร่วังพยอมได้ถางไปแล้วนะคะ ใช้เครื่องหวดนะคะ ตอนนี้เริ่มลกเขียวๆขึ้นมาอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็ถากถางด้วยการ ใช้เครื่องตัดหญ้านะคะ ส่วนตอนนี้ แคนาของบ้านไร่วังพยอมก็ทิ้งใบแล้วนะคะ นี่ค่ะ เริ่มทิ้งใบในหน้าแล้งนะคะ เพื่อจะผลิต ใบใหม่ที่สมบูรณ์ขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ คาคบของเขานะคะ ถ้าเราริดให้สูงก็ได้นะคะ แต่บ้านไร่วังพยอมก็จะปล่อยไว้แบบนี้ก่อน ตอนนี้ กล้วยของบ้านไร่วังพยอมก็ แตกหน่อขึ้นมาเริ่มเขียวขจีแล้วนะคะ หลังจากที่ ได้ถากถางแล้วก็ปล่อยน้ำลงมานะคะ ก็จะได้สีเขียวแบบนี้นะคะ หลังจากที่แห้งแล้ง ทำท่าเหมือนจะไม่รอดนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเขียวสดแล้วนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาเดินชมสวน กล้วยนะคะ ของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ใกล้ๆตะวันจะรับขอบฟ้านะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้หมอกก็เริ่มลงแล้วนะคะ หน้าแล้งแบบนี้นะคะ ก็ยังมีปลีกล้วยออกใหม่นะคะ นี่ค่ะ การตัดปลีกล้วยก็ ใช้มือหยิกแล้วก็หักได้เลยนะคะ สำหรับปลีกล้วยนะคะ เราสามารถเอาไปทำ เมนูได้หลากหลายชนิดนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะใช้หักแบบนี้นะคะ ส่วนต้นรักต้นนี้ก็คือเป็นรักขาวนะคะ นี่ค่ะ บ้านไร่วังพยอมก็เลยปล่อยไว้นะคะ เพราะ เราสามารถที่จะตัดกิ่งเขาปักชำขยายพันธุ์ สามารถที่จะสร้างรายได้ได้นะคะ ด้วยการขายดอกรักนะคะ ดอกรักนี่ถ้าเราเก็บนะคะ เก็บแบบนี้นะคะ กิโลหนึ่ง ก่อนโควิดจะมาอย่างรุนแรงนะคะ ก็ จะขายเป็นกิโล หรืออาจจะขายเป็นลิตรก็แล้วแต่แม่ค้าเขาจะกำหนดนะคะ เขาให้400 บาทนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นกล้วยหักมุกนะคะบ้านไร่วังพยอมก็ได้ตัดไปแล้วเครือนึงนะคะ อันนี้ลูกยังไม่แก่นะคะ ที่เห็นเหลืองๆแบบนี้นะคะ คือแดดเผานะคะ เพราะช่วงใบเขาไม่มีปกคลุมตรงนี้นะคะ ก็จะทำให้ดูเหลืองไปแถบหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือกล้วยหักมุกนะคะ ทำกล้วยปิ้งอร่อยมากๆทำกล้วยเชื่อมก็อร่อยทำกล้วยฉาบก็อร่อยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นอ้อยดำไต้หวันของช่องแม่น้อยทำสวนนะคะ ที่ได้ส่งมาให้บ้านไร่วังพยอมนะคะ นี่ค่ะ แต่มีไม่แน่ใจว่าเป็นกระต่ายหรือเปล่านะคะ ได้ขุดกินหน่อไปบ้างแล้วนะคะ นี่ค่ะ หน่อสูง เป็นศอกแล้วนะคะแม่น้อย นี่ค่ะ แต่มีอะไรรอยขุดนะคะนี่ค่ะ รอยขุดนะคะ ขนาดหัวบอนยังมีตัวอะไรขุดเลยนะคะ นี่ค่ะ หน่อก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ แต่หน้าดินจะฉ่ำอยู่ตลอดนะคะเพราะว่าบ้านไร่วังพยอมได้วางสายน้ำหยดไว้ ตอนนี้หญ้าเริ่มรกอีกแล้วนะคะ ยังไม่มีเวลาออกมาถอนเลย หรือจะต้องรอเครื่องตัดอีกก็ไม่รู้นะคะ ไปไหนมาไหนก็จะมีน้องไข่เน่านะคะ เป็นบอดี้การ์ด กับน้ององุ่นนะคะสองตัวนี้ไปไหนไปด้วยนะคะ ถ้าเราสามารถปลูกกล้วยให้เขียวอยู่แบบนี้นะคะ อากาศก็จะชุ่มชื้นนะคะ ในหน้าแล้งถ้าลมร้อนพัดผ่านมา ก็จะปะทะกับ ป่ากล้วยทำให้ ลมพัดเข้าไปในสวน แล้วก็ในบ้านได้ยากนะคะ ก็จะทำให้อากาศได้เย็นลงนะคะ และเราสามารถที่จะปลูก ไม้ยืนต้นนะคะ ในระหว่างแถวกล้วยนี้นะคะ เพราะกล้วย ถ้าเราจะปลูกให้ดีๆเลยก็ประมาณ5 ปีกอ เง่าของเขาก็จะลอยขึ้นมานะคะ ก็จะทำให้เครือเล็ก ไม่ค่อยได้ผลดีนะคะ เราก็จะย้ายปลูกใหม่ เราก็จะปลูกไม้ป่าลงไปก่อนนะคะ เมื่อกอกล้วยยุบลงต้นไม้ป่าก็จะขึ้นมาแทน ก็คือมีร่มเงา บังซึ่งกันและกันนะคะ ก็เป็นการอาศัยซึ่งกันและกันนะคะ บนถนนหน้าบ้านของบ้านไร่วังพยอมก็จะมีรถ10 ล้ออ้อย จะวิ่งไปโรงงานที่จังหวัด สุพรรณบุรีแล้วก็กาญจนบุรีนะคะ หรือจะมีโรงงานอีกโรงงานหนึ่งนะคะโรงงานน้ำตาลอยู่ที่อำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ ก็จะ ถนนเส้นหน้าบ้านนี้นะคะ ช่วงให้น้ำเราจะให้เวลากลางคืนนะคะช่วงตะวันตกดินไปแล้วนะคะ เพราะว่า ในช่วงนี้ จะทำให้ น้ำในท่อนะคะที่ตกค้างอยู่นะคะ เย็นลงนะคะ เราก็จะเปิดน้ำลดในเวลากลางคืนนะคะเพื่อให้น้ำในท่อเย็นแล้วก็อากาศเย็นลงนะคะ จะทำให้พืชนั้นไม่สะดุดกับน้ำร้อนนะคะ นี่ค่ะน้ำก็จะหยดแบบนี้นะคะ อันนี้บ้านไร่วังพยอมปลูกพริกไว้นะคะสงสัยจะไม่ได้ผลนะคะเพราะว่าตอนที่บ้านไร่วังพยอมได้เอาพริกมาปลูกนั้นปลูกถึงเวลาตอนเย็นก็จริงนะคะ แต่แดดตอนนี้ ที่บ้านไร่วังพยอมจะร้อนมากๆนะคะ ทำให้ใบเขาไหม้แบบนี้เลยนะคะนี่ค่ะ ใบเหลืองนะคะ ก็จะปลูก อันนี้ นี่ค่ะ ใบจะเหลืองไหม้แบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ใบเหลืองไหม้แถมมีแมลงด้วยไหมเนี่ย ใบเหลืองไหม้นะคะ ถ้าเราถอนหญ้านี้ออกนะคะ เขาจะยิ่งร้อนมากขึ้นนะคะนี่ค่ะ บ้านไร่วังพยอมก็เลยจะต้องปล่อยไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะอันนี้บ้านไร่วังพยอมก็ปลูกพริกไปแล้วนะคะ ก็ยังไม่รู้และก็ไม่แน่ใจนะคะว่าจะได้ผลหรือเปล่านะคะเพราะว่า ต้นพริกนี่ค่ะ กับต้นหญ้ายางหรือต้นจิงแดงต้นยางอึ่งที่เขาเรียกกันนะคะก็เป็นสมุนไพร เป็นวัชพืชสมุนไพรสำหรับ เด็ดยอดของเขานี้ เอามากินนะคะ3ยอดนะคะเอามากินสดก็ได้หรือจะลวก น้ำร้อนก่อนก็ได้นะคะก็ จะแก้ ท้องอืดท้องเฟ้อไม่ถ่ายนะคะก็จะทำให้เป็นยาระบายได้เป็นอย่างดีนะคะนี่ค่ะพริกของบ้านไร่วังพยอมนะคะอันนี้ก็คือเพาะไว้ยังเล็กมากนะคะแล้วก็เอามาปลูกเลยนะคะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็พาเพื่อนๆมาเดินชมสวนกล้วยนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ